สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาบวกลบเศษส่วนกันค่ะ โจทย์3ส่วน5บวก4ส่วน2เศษส่วนจะบวกหรือลบกันได้ต้องมีส่วนเท่ากัน ดังนั้นถ้ามีส่วนเป็น5กับส่วนเป็น2ต้องทำให้ส่วนมีขนาดเท่ากัน โดยการนำส่วนของอีกตัวมาคูณทั้งเศษและส่วน ฝั่งนี้ก็จะเกิดจากการคูณ2และฝั่งนี้ก็จะเกิดจากการคูณ5 2คูณ3เป็น6 2คูณ5เป็น10บวกกับ4คูณ5เป็น20ส่วน2คูณ5เป็น10ก็จะได้เป็น6บวก20ส่วน10เท่ากับ26ส่วน10ตอบเป็นจำนวนคละ26เกิดจาก10คือจำนวนของส่วนคูณ2เป็น20บวก6ดังนั้น10คูณกัน2ครั้งเป็น2เศษ6ส่วน10นี่คือคำตอบ โจทย์ข้อถัดไป7ส่วน8ลบ2ส่วน5ทำส่วนให้มีขนาดเท่ากัน โดยฝั่งนี้คูณ5และฝั่งนี้คูณ8จะได้เป็น7 5 35ส่วน40ลบ2 8 16ส่วน40 35ลบ16ส่วน40เท่ากับ19ส่วน40ตอบหากมีเศษส่วน3จำนวนบวกหรือลบกันเช่น2ส่วน4บวก7ส่วน6บวก4ส่วน3หาส่วนที่มีขนาดเท่ากัน โดยใช้คอรนอเข้ามาช่วยหรือการหาคูณร่วมน้อย ส่วนตอนนี้มี4 6และ3 4 6 3หาคอรนอถ้าใช้แม่2ก็จะได้2 2 4 2 3 6 3ไม่ได้ดึงมา ใช้ได้อีกก็คือแม่3 3อะไรได้2ไม่มีดึง2ลงมา3 1เป็น3 3 1เป็น3คอรนอก็เลยได้เป็น2คูณ3คูณ2คูณ1คูณ1 3 2 6 6 2 12แสดงว่าคอรนอของข้อนี้คือ12ดังนั้นเศษส่วนก็จะนำไปคูณอะไรที่ทำให้ส่วนกลายเป็น12ข้อนี้ก็คือคูณ4คูณ3เท่ากับ12 6คูณ2เท่ากับ12และ3คูณ4เท่ากับ12ได้เศษส่วนใหม่เป็น3 2 6 4 3 12บวกกับ7 2 14บวกส่วน12บวกกับ4 4 16บวก12ได้เป็น6บวก14บวก16ทั้งหมดส่วน12คำตอบก็คือ36ส่วน12 36คือ12คูณ3เท่ากับ36ส่วน12 12ตัด12คำตอบก็คือ3หรือตัวอย่างอีกข้อ6ส่วน2ลบ4ส่วน9บวก3ส่วน6มีส่วนเป็น2 9และ6หาคอรนอ2 9 6ใช้แม่3 3 3 9 3 2 6ใช้แม่2อีกทีหนึ่ง2 1เป็น2 3และ1คอรนอข้อนี้เป็น3คูณ2คูณ1คูณ3คูณ1คำตอบก็คือ18ดังนั้นเราทำส่วนให้เป็น18ส่วนตัวที่1เป็น2ก็ต้องคูณ9เข้าไปส่วนตัวที่2เป็น9ก็ต้องคูณ2เข้าไปและส่วนที่ตัวที่3เป็น6ก็ต้องคูณ3เข้าไปดังนั้นข้อนี้ก็จะได้เป็น9 6 54ส่วน18ลบ8ส่วน18และบวก9ส่วน18 54ลบ8บวก9ส่วนด้วย18 54ลบ8บวก19ได้55ส่วน18 55 เกิดจาก 18 คูณกัน 3 ตัวได้ 54 บวกอีก 1 ดังนั้นจำนวนคละก็เลยได้เป็น 3 เศษ 1 ส่วน 18 ขอบคุณค่ะ